มายกระดับความสวยสู่ หก ลุคจากแคทวอล์กจาก New York Fashion Week ซีซั่นล่าสุด แพรได้ inspiration มา create ลุคให้สาวๆ ได้ลองแต่งตามกัน กับลุค Street Pop เท่ๆ แบบสไตล์นิวยอร์กสตรีทด้วยสีสันสนุกสนานแนว Color Pop เริ่มต้นด้วยการใช้ บี บี ครีม แตะ ห้า จุดบนใบหน้า ใช้นิ้วนวดและเกลี่ยให้ทั่วเพื่อให้ได้ผิวเรียบเนียนดูเป็นธรรมชาติ จากนั้นใช้แป้งผสมรองพื้น เซตให้ผิวแห้งสบายและเนียนเรียบยิ่งขึ้น ปัดแก้มด้วยสีนูดอ่อนๆ สีโทนนี้จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติไม่เวอร์จนเกินไป ใช้ดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาล ร่างโครงให้ชัดเจนก่อน แล้ว blend ด้วย cotton bud ที่หัวคิ้ว เพื่อให้ดูไม่แข็งจนเกินไป ใช้อายไลเนอร์ชนิดเจลแบบปากกา วาดเส้นแบบ cat eye โดยวาดเป็นโครง outline ขึ้นมาก่อน แล้วถมให้เต็ม ก็จะได้ตาลูก cat eye เส้นหนาสุดเฉี่ยว แล้วลากเส้นที่ขอบตาล่างด้วยเช่นกัน เพิ่มความป๊อปด้วยอายแชโดว์สูตรครีมแบบเนื้อเจลสีฟ้า ลากเส้นให้เฉียงขึ้นจากกลางตาไปถึงหางตา โดยเน้นความหนาที่หางตา ลากอีกเส้นจากหัวตาล่างถึงกลางตา โดยเน้นความหนาที่หัวตา ปัดมาสคาร่าให้ขนตาหนาเรียงเส้นแบบธรรมชาติ มาบำรุงริมฝีปากด้วยลิปบาล์มสีชมพูอ่อน แล้วเติมสีริมฝีปากให้โดดเด่น ด้วยสีชมพู shocking pink แค่นี้เองก็โดดเด่นได้ด้วยลุค street pop เท่ๆ ในแบบของสาวนิวยอร์กแล้วค่ะ